คันนี้ลูกค้าเก่าเอารถมา turn ครับกับ Honda Civic FB นะ บอกเลยใหม่มาก เดี๋ยววันนี้ผมจัดราคาพิเศษเลยนะฮะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน จัดทรงลงล้อพร้อมชุดแต่งรอบคันให้แล้วนะ คันนี้นะซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะ อันนี้การันตีให้แล้วดูล้อแม็กนี่ Mugen เอฟ เอฟ แปด ครับ มาพร้อมกับสีทองเท่ๆเลยยางก็ใหม่ด้วยนะ ภายในดู ใหม่จริง อันนี้ตัวท็อปนะ ออปชันนี่เบาะไฟฟ้านะฮะแล้วก็มีmultifunction ซ้ายขวา cruise control มีให้หมด คันนี้นะด้านในเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Android แบบ touch screen ด้วยนะ Honda Civic FB เนี่ยเป็นอีกโฉมหนึ่งที่บอกเลยว่าบอดี้สวยมากๆ และยอดนิยมสุดๆคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะและที่สำคัญคันนี้ป้าย สาม ตัว แถมไปให้เลยนะสำหรับใครที่ซื้อคันนี้นะครับ และด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังนะมาพร้อมกับ ducktail ขนาดใหญ่ให้ด้วย แล้วบอกก่อนครับ คันนี้นะรถไม่เคยติดแก๊สไม่เคยผ่านการจูนอะไรทั้งสิ้นนะเดิมๆจากโรงงานเลยครับ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ เปิดให้ดูเลย ดูบอดี้สวยจัดนะฮะ เม็ดอาร์คต่างๆ คานต่างๆ รูกลมคมชัดเจน ฝาเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกิโลเมตร ถ้าเทียบกับปีก็ไม่ได้สูงเลยนะ และที่สำคัญนะ ใครไม่สะดวกซื้อเงินสดนะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ รถสวยๆแบบนี้ NP Auto Trade แบ่งให้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หากอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะฮะด้านล่างตรงนี้มีช่องทางการติดต่ออยู่ อยากแชทอยากไปคุยแอดมาได้เลยครับ ผมรอตอบอยู่ครับ